ครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เราอยู่ที่ปากคลองลาน อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ พามาทานไก่ย่างวิเชียรบุรี อ่าพ่อค้าพ่อค้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับพ่อค้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเปิดขายทุกวันไหมครับนะครับ
ทุกวันครับ
เปิดขายทุกวันตัวนี้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่
ร้อยหกสิบจ้า
ร้อยหกสิบโอ้เดี๋ยวไปดูส้มตำก่อนเดี๋ยวมาดูไก่ย่างต่อเดี๋ยวไปดูแม่ค้าตำส้มก่อนผู้พิมพ์สั่งนี่ด้วย ขายทุกวันวันหนึ่งได้ถึงร้อยตัวไหมครับเนี่ยพ่อค้า
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงเนาะโอเคช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็จะขายดีหน่อยนะผมมากินประจำเลยครับเนี่ยร้านเนี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูนี่มีส้มตำด้วย ตำหมกฮวงเนี่ยแม่ค้าสวัสดีครับอ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับร้านเราเปิดขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
เปิดขายเสมอเนาะ
จ้า
แม่ค้าคือเว่าอีสานคือผมว่ะ
เอาก็มาจากอีสานนะจ้า
จังหวัดใดเนี่ย
เกิดอยู่อำเภอศรีเทพจ้าเพชรบูรณ์
สีเทพ เพชรบูรณ์โอ้ตอนตำรับเลยนี่นี่อันนี้ตำไทยตำไทยเอาตำไทย
จ้าต้นตำรับ ตำไทยจ้า
ผมอยู่กาฬสินธุ์ได้เนี่ยไทยกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ อ๋อ
นี่ครับไก่ย่างวิเชียรบุรีถ้าเห็นควันนะต้องนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติจะมีกล้วยไข่นี่ครับผมเคยมารีวิวกล้วยไข่ตรงนี้แต่ช่วงนี้กล้วยไข่มันหมดหน้าแล้ว
ฤดู
นี่นะครับก็อยู่ตรงข้ามโฮมมินิมาร์ทเนี่ยครับอาจารย์พิมพ์ได้อะไรมา
มันทอดกล้วยทอด
อ่าเดี๋ยวนะตรงนี้เออนี่นี่นี่อาชิมหน่อย <laughs> อืมแล้วไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเรามาขอชิมดิ ขอชิม นี่เนี่ยแล้วดูดู
เอาชิ้น ชิ้นพอดีค่ะ
นี่ โอเคกล้วยทอดร้านโน้น อืม อืม วันนี้พา เอฟ ซี มา ที่ไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยครับ <laughs> โอเคครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็ คลิปสั้นๆพา เอฟ ซี มา หาส้มตำไก่ย่างกินก็อย่าลืมแวะมานะครับตรงนี้อยู่ตรง ปากคลองลานครับอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ